ครับสวัสดีครับผมธนาวุฒิปิยวงศ์นะครับตัวแทน Anti Fake News จาก อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับวันนี้ได้รับข่าวด่วนเลยนะครับวันนี้มีการหลอกลวงเรื่องเอาข้อมูลเรื่องธุรกรรมทางการเงินมาแจ้งให้กับข้าราชการที่เกษียณนะครับท่านผอครับเล่าให้กับ
ครับก็
ทีมงานเราฟัง
มีข้าราชการบำนาญบางท่านได้รับการติดต่อนะครับจาก หมายเลขโทรศัพท์แล้วก็อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของการเงินของสำนักงานนู่นนี่นั่นนะครับว่ามีเงินจะต้องโอนให้คืนท่านจะต้องลงติดตั้งแอปนะครับก็จะเกิดปัญหาเพราะว่าเจ้าหน้าที่การเงินของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษมีท่านเดียวเป็นผู้ชายเนาะชื่อพานุวัฒน์ถ้านอกเหนือจากนี้จะไม่โทรไปติดต่อนะครับก็เพื่อความปลอดภัยก็ถ้ายังไงถ้ามีการติดต่อไปแบบนี้เนี่ยจะต้องมาติดต่อที่สำนักงานปลอดภัยที่สุด
ครับผม มิจฉาชีพเขาหลอกว่ายังไงครับเขาหลอก
เขาบอกว่าจะมีเงินคืนจากบำเหน็จตกทอดจากเป็นสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ข้าราชการบำนาญเขาควรจะได้รับประมาณนี้เขาก็อ้างแล้วก็มีข้อมูล
อืม
เลขบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดมีหมดเลย
มีทุกอย่างเลยครับ
มีเลขที่มีกระทั่งบัญชีธนาคารก็น่าเชื่อถือนะครับ
ครับ
แล้วก็การโทรมาเนี่ยเขาโทรเป็นวิดีโอคอล
โอ
เห็นรูปด้วยรูปอะไรด้วยก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นมิจฉาชีพนะครับดูน่าเชื่อถือนะครับแต่สุดท้ายก็คือเหมือนหลอกให้ลงติดตั้งแอปพลิเคชันต่างๆนะครับตอนนี้ก็พอเราเช็คแล้วอ้าวเจ้าหน้าที่ชื่อนี้ไม่มีสำนักงานเราก็เช็คแล้วไม่มี
้ ครับ โอเคก็ยังดีที่เอะใจ
ครับไม่มีชื่อนี้เอะใจเขาก็โทรมาถามนะครับก็ดีที่ท่านโทรมาเนาะท่านโทรมาการบำนาญท่านโทรมาแล้วบอกไม่มีเจ้าหน้าที่ชื่อนี้นะครับว่ามีแค่ท่านเดียวที่ทำรับผิดชอบงานนี้ก็คือคุณพานุวัฒน์
ครับ ครับผม
นะครับก็เลยแจ้งท่านไปว่าไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นกับมิจฉาชีพนะไม่ต้องไปโอนเงินให้เขานะครับถ้าเขาให้ติดตั้งแอปก็รีบถอนออกนะครับเพื่อความปลอดภัยท่านก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไว้นะครับเพื่อ
ครับผม
มีเงินถอนไหลออกจากบัญชีท่านก็ไปเช็คด้วยว่าบัญชีท่านยังปลอดภัยอยู่ไหมมีเงินออกไหมอะไรเนี่ยครับก็รีบไปติดต่อธนาคาร
ครับ
ที่มีแอปพลิเคชันของธนาคารอยู่ในมือถือของท่านครับ
ครับโอเคขอบคุณท่านผอมากเลยครับนี่คือต้องแจ้งข่าวสารไปทางข้าราชการบำเหน็จบำนาญนะครับถ้ามีแอปอย่างนี้ว่าเงินท่านยังเหลืออยู่นะครับเงินปันผลอะไรต่างๆให้เอ๊ะไว้เลยครับเอ๊ะมันใช่ไหมนะครับแล้วก็ตรวจสอบด้วยว่าคนที่โทรมาหาท่านน่ะเมื่อกี้นี้เป็นการโทรคอเห็นหน้าด้วยนะครับเนี่ยทุกวันนี้
ครับผมครับ
AI นะครับเพราะฉะนั้นเอ๊ะแล้วก็โทรตรวจสอบ ข้อมูลจากสำนักงานนะครับให้ถูกต้องก่อนว่ามีคนชื่อแบบนี้ไหมแล้วก็มีวิธีการแบบนี้ไหมนะครับเพื่อที่จะไม่ได้ ถูกเขาหลอกนะครับแล้วก็เสียทรัพย์ครับจากความปรารถนาจากความปรารถนาดีจาก Anti Fake News ศรีสะเกษครับ